ข้าวต้มมัดไส้กล้วย แบบไม่ต้องห่อ อัตราส่วนเล็กจิ๋วสามารถทำทานเองได้ที่บ้าน คือปกติข้าวต้มมัดเนี่ยถ้าเราจะทำทานเองทีเนี่ย จริงๆมันทำง่ายกันนะ แต่อุปกรณ์มันเยอะ ใบตองก็ต้องซื้อยกพับ ใช่ไหม ตอกก็ต้องซื้อยกม้วน เรามาทำ อัตราส่วนเล็กๆสำหรับทาน จบในมื้อนะ ก็คือขั้นตอนง่ายมากๆ สีที่ได้มาเนี่ย พอดีกบใช้พิมพ์กุหลาบก็เลยอยากจะ ทำให้มันออกเป็นสีออกม่วงๆนิดนึง นะคะ ก็เลยใส่ดอกอัญชันไปนะ ไม่ใส่ก็ได้ไม่ผิดกติกา เริ่มต้นเอาข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ล้างหลายๆน้ำ แช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ กบแช่ข้ามคืนเลย นะ ไม่จำเป็นจะต้อง อันนี้สำหรับอันนี้นะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่สารส้มนะคะ เพราะเราไม่ต้องห่วงเรื่องเม็ดที่หักนะ แช่ไว้ตอนเช้าเอาขึ้นนะ เสร็จแล้วกบเอาน้ำประมาณเศษ1/4ถ้วย นะคะ ใส่ดอกอัญชัน เอาเข้าไมโครเวฟ2นาทีนะ สีจะออกมา เราพอออกมาเสร็จ เราพักไว้ให้พอเย็นๆนิดนึง เอาดอกออก เหลือแต่ตัวน้ำอัญชัน บีบมะนาวลงไป 2-3 หยดนะคะ พักไว้ แล้วเราก็เอาเจ้าข้าวที่เรา สะเด็ดน้ำแล้วเนี่ย เอาลงกระทะ ใส่น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะนะ สำหรับข้าว1ถ้วยนะ 1ถ้วยที่เราหุงข้าว แล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะ น้ำดอกอัญชันบีบมะนาวที่เราใส่ไว้ลงไป ผัดผัดผัด เขาเริ่มดูดน้ำเข้าไปก็จะเริ่มได้สีแล้ว แล้วเราก็ใส่กะทิลงไปประมาณครึ่งถ้วย นะคะ ผัดจนแห้ง ใช้คำว่าผัดจนแห้งเลยนะ พักไว้ไม่ต้องเย็นมากอุ่นๆอย่างนั้นแหละ เราตักใส่พิมพ์ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์กุหลาบนะ ขนาด 5 เซน ตักลงไป 1 ช้อนพูนๆ ฝานกล้วยน้ำว้า เป็นแว่นใส่ลงไปตรงกลาง นะคะ พอกดปุ๊บ จะมี ออกมาด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ใส่ ข้าวเหนียวอีกชุดหนึ่งนะคะ ปิดทับ จะได้เป็นชิ้นอย่างนี้ หยิบจับง่ายสบายมือ ไม่ต้องแกะนะ กบใช้เวลานึ่งอยู่ 20 นาที ก็ใช้ได้แล้ว ใช้ชิมนะ ได้รสชาติความเหนียวหนึบ ของข้าวต้มมัดทุกประการ แล้วก็ชิ้นเล็กๆ ทานง่าย ไม่ต้องแกะให้เสียเวลา ไม่ต้องห่อ อร่อยจังเลย